นั่งกลางตัวเลขดูว่าพรรคไหนให้มากกว่ากัน
ครับ
ถ้ามันไม่ผิดกฎหมายมันก็เป็นนโยบายที่จะทำให้คนได้ตัดสินใจเลือก เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอโพลที่ไม่ใช่สีเขียวอ่ะคุณจำได้ไหม
ครับ
นำเสนอโพลว่าคนถูกใจนโยบายของพรรคการเมืองนโยบายไหนมากที่สุดนะคะ จัดให้เต็มที่เลยถ้าพรรคหนึ่งจะมีนโยบายหลายอันแล้วติดมาในท็อป 10 ก็ไม่เป็นไร
แล้วไม่ต้องแปลกใจเลยพอดูผลสำรวจเนี่ย
ค่ะ
ทำไมพรรคการเมืองถึงออกนโยบายลดแลกแจกแถมกันมาเยอะขนาดนี้
ทั้งนั้นเลย10นโยบายตรงนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วคือลดแลกแจกแถมหมดเลยนะ
ครับ
อันดับหนึ่งนะคะเพื่อไทยเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ600ปตรี 25,000 นี่ฮิตที่สุดนะคะเป็นอันดับความฮิตนะคะในใจของประชาชนอันดับ2ก็ยังคงเป็นเพื่อไทยยกระดับ30บาทรักษาทุกโรค อันดับ3ค่ะฉายรังสีมะเร็งฟรีทุกจังหวัดฟอกไตฟรีทุกอำเภอของภูมิใจไทยอันดับ4เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของรวมไทยสร้างชาติที่ plus เข้ามาเป็น 1,000 แล้วก็ถึงจะมาเป็นลุงป้อม700แล้วก็ถึงจะมาเป็นประชาธิปัตย์ที่ตรวจสุขภาพรักษาฟรีใช้แค่บัตรประชาชนแล้วก็มาเป็นพลังประชารัฐอันดับ7แจกเงินคนท้องใช่ไหม 10,000 บาท5 เดือนนะคะเงินดูแลบุตรด้วยอันดับ8ภูมิใจไทยพักหนี้3 ปีคนละไม่เกิน1 ล้านอันดับ9เรียนฟรีถึงป.ตรีของประชาธิปัตย์นะคะในสาขาที่ตลาดต้องการแล้วอันดับ10อันนี้ไม่ใช่ลดแลกแจกแถมแต่เป็นเรื่องของปลดล็อกท้องถิ่น
ถึงไปอยู่อันดับ10ไง
นั่นไง
แต่คนก็สนใจค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนปริญญาตรี
ค่ะ
แล้วก็การแจกเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการเห็นไหมครับ
นั่นไงนะ
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนจะชอบ700มากกว่า
ค่ะ
1,000 คนก็ต้องชอบ 1,000 มากกว่า
จริง
นโยบายของพรรคเพื่อไทยล่าสุดเติมเงินดิจิทัลก็เข้าข่ายแบบนี้เหมือนกันแต่ก็ในทางการเมืองมันดึงดูดคะแนนเสียงได้อะ
ค่ะ นั่นไงมันว้าวด้วยตัวเลข
อาจารย์ รณฤทธิ์จาก TDI ถึงบอกก็ต้องโทษผู้ที่เลือกเองด้วยนะ
ค่ะ
ก็อันนี้หมายถึงว่าทุกพรรคการเมืองนะเป็นบทเรียนของผู้ที่เลือกด้วยก็แล้วกัน
ค่ะ